เทข้างนอก
วัดไหน
ไอ้สำนักสงฆ์
ผมเทข้างนอก
นี่
เท่าแก่ว่าจอดที่เดิมอ่ะ
อะไร
จอดที่เดิม
ออกไม่ได้มี
พรุ่งนี้กับ วันเสาร์อาทิตย์หยุดงาน
พรุ่งนี้หยุด
เสาร์อาทิตย์อ่ะ หยุด
พรุ่งนี้หยุดใช่ไหมไม่ต้องมา ไปหยุดทำไมไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เท่าแก่ไม่ว่าง
ใช่ไหม
ลุงชายก็หยุดไม่ใช่หรอ
ว่าจะหยุดวันอาทิตย์
2 วันหยุด
หยุดวันอาทิตย์วันจันทร์ก็เผามันคือหยุดช่วยกางเต็นท์เขาที่วัดไง เราเดินไปจอดที่โน่น
หยุดเสาร์อาทิตย์ นั่นแหละแค่ว่างั้นแหละ
ไปไง ไป
โอ้ รถใหม่ป้ายแดง มีอะไรมาไหมเนี่ยข้างหลัง ไม่มี เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวิ่งทั้งวัน ปั๊ม power ร้อนหรือเปล่า ถ้าร้อนแสดงว่าปั๊มพังนะ เฮ้ย อุ่นๆว่ะ ปั๊ม power อุ่นๆ ไม่พังหรอก ปั๊ม power อุ่นๆครับน่าจะไม่พังนะ สาเหตุที่พวงมาลัยหนักก็น่าจะเป็นกับเจ้าตัวนี้แหละ ปะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คเที่ยวตรงนู้นกันนะ โอ้ สุดจัดเลย หลังจากไม่ได้วิ่งงานมาหลายวันพอมาวิ่งจริงๆก็ โอ้โห รู้สึกปวดหัวมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปเช็คเที่ยวทางนู้นนะ ไม่รู้ว่าเสียหกได้กี่เที่ยวด้วย ไปตะชอย ไป ไป โอ้ <laughs> หยุด2 วันครับหยุดงาน พรุ่งนี้ผมว่าจะเข้าเมืองนะเดี๋ยวรอชม ว่าจะเอามอไซค์ไปเปลี่ยนยาง <laughs> ยางหลังหมดแล้วครับเหลือแต่ยางหน้ายางหลังนี่บวชแล้วครับ หรือว่าหายางมือสอง น่าจะหายางมือสองใส่นะครับมันเยอะนะครับ ยางมือสองเยอะมากเห็นในกลุ่ม เขาถอดแล้วเขาไปใส่ล้อเล็กกัน แล้วเขาก็ขาย ยาง เช็คเที่ยวตรงนี้แหละ โอ้ ไปได้ไหมเนี่ย ผมลืมว่าต้องไปจอดตรงทางออกนะครับ มันจะใกล้กว่านะถ้าเราไปจอดตรงทางออก เนี่ยทำไมเวลาเร่งเครื่องแล้วพวงมาลัยมันแข็ง แต่พอเราเบาเครื่องปุ๊บ พวงมาลัยอ่อน เป็นอะไรปกติถ้าเราเร่งเครื่องพวงมาลัยมันต้องแข็งนะเฮ้ยมันต้องอ่อน แต่ถ้าเราเร่งเครื่องตอนนี้พวงมาลัยแข็ง แต่มันน่าจะใช้ได้อยู่นะเพราะว่าปั๊ม power ก็ไม่ร้อน หอนนิดๆนะครับไม่ได้หอนแรง เช็คเที่ยวก่อน ผมได้วันนี้ได้10ครับ ได้แต่ค่าน้ำมัน เพราะว่าวิ่งไกล ชอยบ้อนหนอ ล็อกรถเด้อตาชาย เดินแบบไม่ต้องปั่นโซ่เลยจัด ถอดแนวไหนเหรอ แนวนี้เหรอ เอาเลย
เก็บไว้ เดี๋ยวลืม
ลุงชายแหละเก็บผมไม่เก็บหรอก
หยุดหลายวันเดี๋ยวลืม เนี่ยล็อกได้อยู่นะไม่ใช่ธรรมดา
อ้าวอย่าลืมขั้นบนเครื่องด้วยเด้อ
ฮะ
บนเครื่องแล้วก็ข้างหลังอ่ะ ลุงชายล็อกบนเครื่องกันวะ
อันนั้นแหละขึ้นไปล็อก
โอ้
ขึ้นยาก
ขึ้นเลย
ขึ้นยากได้20ไหม
18 เที่ยว
โททงทำไมเก่งเนี่ย
พี่ธง ก็ พี่ธงพี่ให้เที่ยวไง
ผมล็อกให้ข้างล่างอ่ะ
ทอทงได้20
อ๋อกุญแจอะไรเบี้ยวอย่างนี้เนาะ
ไม่ใช่ ล็อกไม่ได้หรือมั้งล็อกได้ไหมล่ะ
ได้
นี่ เฮ้ยเบี้ยวกุญแจเด้อ
เฮ้ยมันล็อกได้เลยคันเนี้ย
กุญแจเบี้ยวเด้อ
นี่ครับ
ดูยาง ทำไมสราวุธมาดูยางรถหน่อยสิ <laughs>
ล็อกฝั่งนี้ไม่ได้ก็ล็อกฝั่งนี้ <laughs> เฮ้ยฝั่งนี้ล็อกได้ครับ ฝั่งนี้ล็อกได้ เครื่องล็อกได้ไหมเครื่อง อ้าวเครื่องไม่มีที่ล็อกอีก
ยาง
ยาบ
ไปนอนต่อเหรอ
ดูเขาหยุดงาน
เอาทำไมพี่จินไม่บอก
เขาบอก
บ๊ายบายครับคลิปนี้